สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อพาไปเที่ยวนะครับ ช่องที่จะพาลูกๆออกไปท่องเที่ยว ออกไปแคมปิ้งออกไปเรียนรู้หาประสบการณ์นอกห้องเรียนนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ร้านขายอุปกรณ์แคมปิ้งนะครับที่ ถือว่าใหญ่ที่สุดในเขตพุทธมณฑลสายสี่ศาลายา ทวีวัฒนานะครับ ก็ ร้านนี้ชื่อร้าน Camping Story นะครับ and Cafe ซึ่งเป็นร้านที่ขายอุปกรณ์แคมปิ้งแล้วก็มีพวกประเภทแบบกาแฟสดและคราฟต์เบียร์ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาเดินดูอุปกรณ์แคมปิ้งต่างๆนะครับ ภายในร้าน Camping Story แห่งนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นร้านที่ มีอุปกรณ์แคมปิ้ง เยอะแยะมากมายให้เราเลือกนะฮะ โดยเฉพาะแบรนด์ของ Naturehike นะครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูกันเลยครับ และสำหรับ อี พี นี้นะครับ เราจะพาทุกคนมาเดินดูอุปกรณ์แคมปิ้งกันที่ร้านขายอุปกรณ์แคมปิ้งย่านพุทธมณฑลสายสี่ทวีวัฒนานะครับ ก็เป็นร้านที่มีอุปกรณ์แคมปิ้งเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้นะครับ โต๊ะนะฮะ แล้วก็เป็นพวกเต็นท์อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะครับ พวกกล่องเก็บอุปกรณ์แคมปิ้งหรือจะเป็นพวกถังน้ำแข็งต่างๆนะครับ ก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับ โดยเฉพาะแบรนด์ Naturehike ก็มีให้เลือกหลากหลาย ไอเทมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกเต็นท์ตระกูลวิลเลจต่างๆ วิลเลจห้า วิลเลจหก สิบสาม ยอดฮิตเลยนะครับ แล้วก็วิลเลจเจ็ด แล้วก็รวมถึงเต็นท์เป็นแบบเต็นท์เดินป่า เต็นท์สนามนะครับ ก็ลองมาเลือกดูเลือกชมนะฮะ มี tarp ด้วยนะครับ tarp ก็เป็น tarp ของ Naturehike tarp ขนาดใหญ่รวมไปถึงพวก topper ต่างๆ ที่นอนเป่าลม ผ้าปูที่นอน ก็มีนะครับ รถเข็นก็มีในราคาที่ค่อนข้างที่จะถูกเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ยังมีเต็นท์หลากหลายรูปแบบให้เราได้เลือกชมเลยนะครับ ทางด้านหน้าที่เราเห็นนี้นะครับ ก็เป็น Naturehike Air หกจุดสาม นะครับ เป็นเต็นท์เป่าลมเนาะ ก็สะดวกสบายสำหรับผู้ที่ต้องการเต็นท์ประเภทนี้นะครับ เป็นแบบสไตล์มินิมอลวินเทจนะครับ สวยน่ารักเลยทีเดียวนะฮะ ถังเก็บน้ำแข็งครับ ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ยังไม่รวมส่วนลดนะครับ แล้วก็โต๊ะไม้โต๊ะพับได้ต่างๆนะครับ ก็ราคาย่อมเยาครับ ตัวนี้ก็ยังไม่รวมส่วนลดอีกเช่นกันนะครับ ผมก็นั่งดูไปเรื่อยๆนะครับ ก็เปิดมาเจอแคตตาล็อกก็ดูที่คุณภาพสินค้าและก็ราคาก็ถือว่าเหมาะสมกันเลยทีเดียวครับ ของแบรนด์ Bestway ก็มีนะครับ เป็นที่นอนเป่าลม แล้วก็เป็นพวก topper ผ้าปูที่นอนต่างๆนะครับ เต็นท์ตระกูล Village ต่างๆนะครับ Naturehike Village ตัวใหญ่สุดก็ Village สิบเจ็ด ผมก็ใช้อยู่เช่นกัน สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะบรรยายจะคุยไปเรื่อยๆนะครับ เราจะไม่เน้นจะไม่เจาะจงกับตัวสินค้านะครับ เราต้องการให้คนที่เข้ามาดูเข้ามาชมได้มาติดตามมาดูของที่ร้านเองนะครับ หรือติดต่อทางร้านเข้ามานะครับ เราจะเป็นการแนะนำร้านค้ามากกว่านะครับ ไฟนะครับก็มีให้เลือกหลากหลายเยอะแยะมากมายนะครับ ก็มีทั้งเป็นไฟที่ชาร์จแบตในตัวนะฮะ เป็นไฟ แอล อี ดี แล้วก็มีไฟที่แบบใช้แก๊สก็มีนะครับ และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลย อันนี้จำเป็นมากๆสำหรับ คนที่รักการดื่มนะครับ เขามีเบียร์คราฟต์ไว้บริการนะฮะ มีหลากหลายแบรนด์หลากหลายยี่ห้อรสชาตินี่โอ้โห ถูกปากถูกคอกันแน่นอนนะครับ สภาพบรรยากาศในร้านสภาพแวดล้อมในร้านพี่เขาจัดร้านเป็นแบบคาเฟ่สไตล์คาเฟ่เป็นแนวแบบให้คนที่รักการแคมปิ้งหรือสายแคมป์นะครับ ได้มานั่งพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์แชร์ประสบการณ์กันนะครับโอ้โห สภาพในร้านเป็นอะไรที่แบบว่าสบายมากเลยครับแอร์เย็นๆฉ่ำๆ เดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปดูด้านบนนะฮะด้านบน ก็เป็นอีกหนึ่งชั้นที่มีของเก็บไว้ก็ส่วนมากก็จะเป็นพวกเต็นท์ของ Naturehike ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวที่กางอยู่ก็เป็นตัวโชว์ของ Village สิบสาม นะครับ ตัวนี้มีสองห้องนอนนะครับสำหรับ Village สิบสาม เป็นตัวสินค้าที่ขายดีนะครับ เพราะว่าทางร้านจะเน้นสินค้าไว้บริการสำหรับคนที่จะมาดูสินค้าเป็นตัวท็อปตัวที่กำลังเป็นที่นิยมนะครับ ก็จะหามาวางขายนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นที่นอนเป่าลมของ Naturehike ถือว่าราคาไม่แพงครับ ราคาหน้าร้านแล้วก็ยังมีส่วนลดให้ที่หน้าร้านอีกด้วยนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นเต็นท์เดินป่าต่างๆนะครับ เป็นแบรนด์ของ Naturehike มีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับ เดี๋ยวจะมีแบรนด์ของ Vidalido นะครับเข้ามาอีกนะฮะ แล้วก็พวก โม บิ แล้วก็ Mountainhiker พวกนี้นะครับ เราก็ได้เดินชมภายในร้านจน ทั่วแล้วนะครับ ก็เลยมีโอกาสได้นั่งคุยกับพี่เจ้าของร้านนะครับ
ที่เขาใหญ่อะค่ะทำไมแบบเราเข้าไปมีแต่พวกแบบอายุเกษียณทั้งนั้นเลยไปนอนกันเป็นเดือนเลยก็มีอะไรเงี้ยเราก็เลยมาดูอ๋อเขาจ่ายกันแค่คืนละสามสิบเองนี่หว่าอะไรเงี้ยมีหน้าเดือนหนึ่งสามสิบวันเขาก็แค่เก้าร้อย
เออ ใช่เก้าร้อยบาทเออ
ใช่ ได้อากาศขนาดนั้นเราเห็นชีวิตเขานะโอ้โหอิจฉาตื่นเช้ามาไปเดินป่า
ใช่ ใช่ใช่ อืม
เดินป่าเสร็จมานอนทำอาหารเช้ากินก็แก๊กก็แก๊กนอนอ่านหนังสือนอนพักผ่อนตกเย็นเดินเล่นอ่าเช้าเป็นอยู่อย่างเงี้ยวนอยู่อย่างเงี้ย
ชีวิตชีวิตหลังเกษียณ
เออเห็นแล้วแบบเออ
<laughs> มีรถบ้าน
เห็นแล้วก็ดีแต่พูดถึงว่าไปอย่างนี้ก็ดีเท่ากับเราไปเติม
ใช่
ใช่
ใช่ไหมคะเราทำงานบางทีเราก็เจอเนาะ
ใช่ ใช
ไปชาร์จไปชาร์จพ่ลังหน่อย
เออเราไปชาร์จ นิดนึงกลับมาเราก็มีพลังในการทำงานต่อสู้
ใช่หนูก็ ขนาดเมื่อตอนที่ก่อนปีใหม่ว่าจะไม่ไปแล้วนะเพราะว่าหนูขายของเหมือนกันที่เวิร์มาร์เก็ตเพราะเช่นช่วงปีใหม่มันจะขายดีใช่ไหมคะก็กะว่าจะไม่ไปแล้วทีนี้มันมีข่าวที่ช่วงหนาวอยู่ดีก็กลับมาหนาวอยู่วันที่อะไรยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า
อ่า อ่าอ่า อ่า อยู่อยู่พักหนึ่งใช่ใช่
ก็เลยไปทริปด่วนปุบปับเหมือนกัน <laughs> ไปสวนผึ้งแบบอืมอากาศดีมากอะไรเงี้ยใช่ค่ะก็เลยแต่เนี้ยพรุ่งนี้ก็ปุบปับเหมือนกันเพื่อนเพิ่งโทรไปเมื่อตอนบ่ายเนี้ยค่ะว่าว่างไหมว่างไปสวนผึ้งกันอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือน
เออ อากาศดีใช่ไหมคะ
ซื้อซื้อ
จองจองไว้แล้ว
เหมือนจองไว้แล้วจองแล้วติดเขาเป็นเดือนแล้วยังไม่ไปสักทีนึง
จองไว้อ๋อ จองจองลานกลาง
จองที่พักใช่
จองจองบ้านพักด้วยแล้วก็มีบ้านตอนแรกกะว่าจะไปเป็นกลุ่มใหญ่ทีนี้มันจะมีพวกที่เขาไม่กางเต็นท์ก็กะว่าจะเป็นบ้านพักเหมือนเหมาลานนะคะกึ่งกึ่งเหมาลานเลยใช่
ละ อ๋อบ้านพักด้วย อืม อ๋อ อ๋อเข้าใจเหมาลานก็คือข้างหน้าเราก็ไปกางแล้วก็นี่ก็ดีเหมือนกันนะ
เราก็กาง ใช่
ครับ
สำหรับบางคนบางทีเขาก็ไม่อยากกางอ่ะ
ใช่ อืมอืมใช่
และอย่างหนึ่งมันก็สะดวกเวลาจะเข้าห้องน้ำหรือว่าจะ
พัก
อืม
ทำอาหาร
ใช่
ใช่ใช่
meeting กันอ่ะ
ใช่ นั่นแหละค่ะ
ก็ยังคิดอยู่ว่าเออเดี๋ยวคือความที่เราไม่มีเวลาว่าเออจะไปซื้อไปแบบรีสอร์ทแล้วก็ไปเอาเต็นท์ของเราไปกางด้วยแล้วก็
อืม ค่ะ
หมายถึงเราก็สะดวกด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยอะไรเงี้ย
เราก็ได้นั่งคุยกับพี่เจ้าของร้าน สักระยะเวลาหนึ่งนะครับ
ใช่
โอ้โห รู้สึกว่าที่ร้านนี้ดูแลใส่ใจลูกค้าจริงๆนะครับ พี่ที่ เจ้าของร้านนี่ก็เป็นกันเองมากๆเลยนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนให้ลองมาดูร้าน Camping Story and Cafe นะครับ การเดินทางก็ไม่ยากนะครับ พุทธมณฑลสายสี่นะฮะ เลี้ยวเข้าหมู่บ้านร่มเกล้าก็ตรงมาเรื่อยๆนะครับ หรือจะทางด้านถนนเลียบคลองทวีวัฒนาก็เข้าได้นะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะฝากลิงก์แปะลิงก์เส้นทางการเดินทางมายังร้าน Camping Story and Cafe ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับ เป็น อี พี สั้นๆ เป็นคลิปสั้นๆนะครับสำหรับการมาเลือกซื้อมาเลือกดูร้านขายอุปกรณ์แคมปิ้งย่านพุทธมณฑลสายสี่นะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ บ๊ายบายครับ